Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ให้กับอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต นะคะของชาวราศีมังกร ไพ่ใบแรกนะคะ Temperance เด็กถือเหรียญ The World King of Wands และก็ต่อมาด้วย เจ็ดไม้นั่นเองนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยในอดีตนะคะ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ และเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าในช่วงอดีตนั้นนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการยั้งมีการชั่งใจว่าเอ๊ะ เราจะเลือกใครกันแน่เหมือนว่ามีสองคนให้เลือกนะเหมือนมีตัวเลือกว่างั้นเถอะในความรักครั้งนี้จึงกลัวว่าตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกสับสนกังวลใจในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยนั่นค่ะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรหรือคู่กรณีของชาวราศีมังกรก็ได้และ ในช่วงอดีตมีชาวราศีมังกรนะคะบางคนมีการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles นะ ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในช่วงอดีตของชาวราศีมังกรนั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะไปขอโอกาสขอคืนดีงอนกันหรือว่าบางคนมีการง้อขอคืนดีกับแฟนหรืออะไรประมาณนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ เหมือนว่าเป็นการอ้อนวอนขอโอกาสอีกได้ไหมโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นคนรักกันโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่ในกรณีนี้อย่างที่อาจารย์มองเห็นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The World นะสำหรับไพ่ The World ใบนี้บอกให้รู้ว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรคุณรู้สึกปล่อยวางปลดปล่อยมีอิสระเสรีในความคิดในการใช้ชีวิตนะคะคืออยากใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเองบ้างอยากจะมีอิสระอยากจะปล่อยวางอะไรที่เราควบคุมไม่ได้คุณก็จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไปอันนี้คือในอดีตนะ และก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าบางคนมีการได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็มีนะคะ อาจจะเดินทางไปพบปะแฟนหรืออาจจะเดินทางไป เยี่ยมเยียนหรืออาจจะเดินทางย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปตามสามีหรือภรรยาก็ได้นะคะในกรณีนี้นั่นเองนะ และเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่า คุณอยากจะออกไปสู่โลกภายนอกคุณอยากจะออกไปเปิดหูเปิดตาอะไรประมาณนี้นะถ้าได้มีการเดินทางไกลหรือย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นก็จะประมาณว่าได้ย้ายไปที่ไกลๆบางคนไกลถึงต่างประเทศก็มีนั่นแหละนะคะสำหรับไพ่ The World ไปได้ทั่วโลกเลยนะ โอเคต่อมา ก็จะเป็นไพ่ King of Wands นะไพ่ใบนี้นะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณได้มีโอกาสคบหาดูใจกับผู้ชายที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขามากบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเพราะว่าเขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานของเขานะคะนะแล้วก็ บางทีนะผู้ชายคนนี้ออกอาการบ้างานด้วยซ้ำไปนะคุณ จึงบางทีอาจจะมีการงอนกันบ้างว่าเอ๊ะเขาทำไมไม่มีเวลาให้ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ของผู้หญิงชาวราศีมังกรจะเป็นประมาณนี้ไปนะคะแต่เขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานเขาอาจจะสูงเขาอาจจะมีเป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับเจ้าของกิจการหรือมีหน้าที่การงานที่เขาต้องรับผิดชอบนั่นแหละนะคะ นะก็เกิดอาการงอนกันไปไม่น้อยนะคะสำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรนั่นเองนะแต่เขามีความมี passion ในตัวเองนะแล้วก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคืองานก็คืองานคุณควรปล่อยให้เขาโฟกัสในเรื่องงานไปเวลาเขามีเวลาเขาก็จะมาหาคุณอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การงานความมั่นคงในชีวิตของคุณนั้นต้องมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของคุณเลยนะอันนี้คือไพ่ในอดีตของผู้ชายชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือไพ่เจ็ดไม้นั่นเองนะไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีมังกรนั่นเองนะไพ่ใบนี้จึงบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมารู้สึกแบบ ต้องใช้ความอดทนมุ่งมานะอุตสาหะนะคะในการที่จะต้องทำงานหรือจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้บางคนนะถ้ามีลูกแต่งงานด้วยกันแล้วมีลูกแล้วเนี่ยนะเป็นการอดทนเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อครอบครัวและเพื่อลูกของคุณด้วยนะในกรณีนี้นั่นเองและสำหรับใครที่มีสถานะแค่เป็นแฟนกันหรือคนรักกันอะไรเงี้ยก็จะมีการระแวงระวังกันเกิดขึ้นหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคิดมากจิตตกวิตกกังวลคิดไปเองคิดไปก่อนทั้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ นะ เขาเรียกว่าเป็นความรักแบบระแวงระวังนะคะหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเคยเจ็บมาเยอะคุณเคยโดนคนหักหลังหักอกแล้วก็คน เคยแบบประมาณว่าโดนนอกใจอะไรประมาณนี้จึงไม่สามารถที่จะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจใครได้ 100% อีกแล้วอะนะคะ โอเคไพ่ในอดีตของชาวราศีมังกรนะ ก็ประมาณว่าเคยคบกับชาวราศีธนูราศีธาตุดินราศีธาตุไฟนะคะ ต่อมาขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีมังกรนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Temperance The Hermit 6 ไม้ 1 ถ้วยและก็ต่อมาด้วย The Empress นั่นเองนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะในอดีตไพ่ใบแรกก็ได้ Temperance ในปัจจุบันไพ่ใบแรกก็ได้ Temperance นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันมีชาวราศีมังกรหลายคนที่ยังคบกับคนที่ราศีธนูอยู่นะคะหรือเคยคบหรือกำลังคบอยู่ก็ได้นั่นเองในกรณีนี้นะคะมีการว่าในช่วงปัจจุบันชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะที่ในช่วงปัจจุบันนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามีตัวเลือก2คนหรือมีการคบกับคน2คนหรือมีการชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกใครเป็นแฟนหรือว่าจะจริงจังกับใครหรือว่าจะเลือกที่จะแต่งงานกับใครหรืออะไรประมาณนี้จะรู้สึกกังวลแล้วก็สับสนใจกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีความชั่งใจกำลังจะ balance จิตใจของตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hermit นะ สำหรับไพ่ใบนี้เองนะเป็นไพ่ประจำราศีกันนะมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ก็เห็นได้ชัดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงรักสันโดษนะคะชอบอยู่ในที่เงียบๆที่ที่เป็นธรรมชาติไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับคนนั้นคนนี้นะคะอะไรเขาตั้งวงนินทาอะไรกันอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่ออยากใช้ชีวิตที่มันเงียบสงบแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ จึงเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นนะคะรู้สึกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะที่รู้สึกว่าอยากปลีกวิเวกอยากจะไปอยู่ในที่เงียบๆไม่อยากจะพบปะสังคมไม่อยากจะเข้าสังคมเข้างานปาร์ตี้อะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกนะคะนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ introvert นั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ หกไม้นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้หรืออาจจะเป็นคู่รักของชาวราศีมังกรก็ได้นะคะที่ในปัจจุบันนี้ได้มีการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่ามีผู้คนนับหน้าถือตาให้ความเคารพนับถือนะคะถึงจะไม่ได้รวยอู้ฟู่อะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติแล้วก็มีกินอยู่นะคะในกรณีนี้นะคะบางคนก็อาจจะมีการได้รับราชการนะคะเป็นคนที่ทำงานเพื่อสังคมหรือ ทำอะไรก็ตามมีเกียรติยศศักดิ์ศรีแล้วผู้คนรู้จักอะไรประมาณนี้ก็ได้ในการทำงานนั้นๆนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้จบการศึกษาใหม่ได้เริ่มต้นชีวิตการทำงานใหม่ๆอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Cups ในช่วงเดือนปัจจุบันนี้ของชาวราศีมังกรนั้นนะคะไพ่หนึ่งถ้วยได้มาบอกว่าคุณมีความโชคดีนะถ้าคุณมีคู่ถ้าคุณมีแฟนมีคนรักอยู่ในช่วงนี้นะเพราะว่าคนรักนั้นจะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของชาวราศีมังกรนั้นได้ดีมากๆนั่นเองหรือนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมังกรไปเติมเต็มความรักหรือส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งของอีกฝ่ายหนึ่งที่ขาดหายไปแล้วไปเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ และก็มี รู้สึกว่าจะมีความโชคดีจากแฟนหรือว่าคนรักด้วยนะคะเขาอาจจะนำความโชคดีมาให้กับคุณนะคะถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้แฟนเป็นคนไปซื้อไปเสี่ยงดวงให้อะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีด้วยในกรณีนี้นะคะ เหมือนเจอคนที่แบบเข้ากันได้ดีเหมือนศีลเสมอกันแล้วมาเจอกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Empress นะคะ ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรเลยนะคะในช่วงปัจจุบันอาจารย์ก็เห็นได้ว่า เป็นไพ่ที่คุณนั้นรักสวยรักงามเป็นพิเศษ นะคะคุณชอบเสริมสวยชอบแต่งตัวชอบตามแฟชั่นนั่นนี่นะคะช่วงนี้ก็จะบ้าช้อปปิ้งหน่อยนะชอบซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องใช้ภายในแต่งตัวน้ำหอมอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ชาวราศีมังกรบางคนอยากที่จะมีร้านเสริมสวยหรืออยากจะมีร้านความสวยความงามร้านทำเล็บอะไรประมาณนี้ร้านสปาอะไรประมาณนี้มีความฝันลึกๆอยู่เหมือนกันว่าอยากจะทำนะคะและไพ่ใบนี้เป็นไพ่ภรรยาหลวง มีโอกาสนะคะว่าชาวราศีมังกรนั้นจะตกอยู่ในสถานะของภรรยาหลวง ถ้ามีภรรยาหลวงก็ต้องมีภรรยาน้อยใช่ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่ามีเมียน้อยนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะจับได้ว่าสามีแอบไปมีเมียน้อย หรือไปมีใครบ้านเล็กบ้านน้อยที่ไหนหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงด้วย และสำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรคนใดนะคะที่แต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วอยากจะมีลูกนะคะ อยากจะมี โซ่ทองคล้องใจก็มีโอกาสนะคะที่จะ มีลูกหรือตั้งครรภ์นั่นเองนะคะนะก็ยินดีด้วยล่วงหน้าก็แล้วกัน แต่สำหรับสาวชาวราศีมังกรคนใดที่ยังไม่พร้อมกรุณานะคะ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะท้องโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ตั้งใจอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะ ผู้ชายชาวราศีมังกรเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ นารีอุปถัมภ์นั้นหมายความว่าอาจจะเป็นแฟนหรือคนที่คุณรัก อาจจะเป็นภรรยา อาจจะเป็นแม่ อาจจะเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้นะคะ ในกรณีนี้นั่นเองที่ให้ความเป็นสนับสนุนในเรื่องของการเงินกำลังใจความรักนะคะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนผู้ชายชาวราศีมังกรอยู่นั่นเองนะ โอเค นี่คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีมังกร ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธนู ราศีกัน ราศีธาตุไฟ ราศีธาตุน้ำ นะคะ ต่อมา เป็นไพ่ ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ใบแรกนะ สามดาบ The Devil ว้าว ได้ไพ่ปีศาจด้วยนะ สามไม้ Queen of Cups และก็ต่อมาด้วย 8 ดาบนั่นเองนะ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก ใน อนาคตในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีมังกรนั้น สามดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกด้วย คุณมีเรื่องทุกข์ใจ คุณมีเรื่องไม่สบายใจ โดยเฉพาะในเรื่องของมือที่3อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทรกเข้ามาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณก็ได้ในช่วงนี้ หรือถ้าชาวราศีมังกรจะรักใครชอบใครในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็ควรที่จะดูให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นมือที่3หรือเข้าไปเป็นความรักที่แทรกกลางระหว่างคนรักของคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน เกิดเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นนั่นเองโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวหรืออาจจะมารู้ตัวทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษและก็โดยเฉพาะในเรื่องของความใจร้อนด้วยเช่นเดียวกันอย่าใจร้อนผีผามคบกับใครโดยที่คุณไม่ได้ดูให้ดีๆนะคะอาจจะนำความเสียใจ นะคะมาให้กับตัวเองได้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Devil เป็นไพ่ปีศาจนะคะและก็เป็นไพ่ประจำราศีมังกรเองด้วยมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะ เป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าอยู่ในวังวนของรักโลภโกรธหลงนะ ลุ่มหลงในกามโลมรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ ช่วงนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าคุณจะรักใครชอบใครคุณควรที่จะสำรวจตัวเองให้ดีๆว่านั่นมันเป็นความรักหรือมันเป็นความหลงนะความหลงคือไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะทำผิดเขาจะนอกใจคุณเขาจะเป็นยังไงคุณก็ยังรักยังหลงเขาอยู่อะไรประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความหลงนะคะแต่ความรักคือความเข้าใจคือความให้เขาปรารถนาให้เขามีความสุขนะคะอันนี้มันก็มีความชัดเจนแล้วก็แตกต่างกันอยู่ก็ขอให้คุณแยกให้ออกก็แล้วกันนะและคุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะคือบุคลิกของเขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้เลยนะคะแล้วก็อาจจะดูแลคุณดี take care คุณดีพูดจาดีพูดจาคารมคมคายนะคะอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงอย่าไปหลงคารมเขาได้ง่ายๆแล้วก็อย่าไปหลงเสน่ห์ของผู้ชายเจ้าชู้นะคะอันนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรด้วยนะคะ และอาจจะเป็นผู้ชายราศีมังกรด้วยก็ได้นะคะอาจจะหลงเสน่ห์ผู้หญิงเจ้าชู้ได้นะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเจ้าชู้มีโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรนั่นแหละนะคะ แถมเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวชอบ เขาเรียกว่าสังสรรค์ปาร์ตี้ชอบ ในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงลุ่มหลงในกามโลมอะไรเงี้ยนะคะนี่ต้องระวังนิดนึงและนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ขอเตือนชาวราศีมังกรอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันมันอาจจะทำให้คุณนั้น ติดการพนันหรือติดสารเสพติดได้โดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีความลุ่มหลงเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะได้ไพ่ปีศาจเข้ามาด้วยนั่นเองนะถือว่าเตือนแล้วนะต่อมาก็คือไพ่สามไม้ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีการแอบดูแอบส่องหรืออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอยู่ นะคะจะเป็นตัวชาวราศีมังกรเองหรืออาจจะเป็นคนรักของชาวราศีมังกรเองก็ได้นะคะที่บางทีอาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วแต่ก็มีการไปส่องไปแอบดูว่าเอ๊ะตอนนี้เขาเป็นยังไงหรือแอบถามจากเพื่อนกับเพื่อนของเขาว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นยังไงบ้างก็ได้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือชาวราศีมังกรกำลังรอใครอยู่หรือเปล่า รอความรักจากใครหรือเปล่ารอให้เขาหันกลับมารักคุณ รอวันที่เขานั้นกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะเหมือนเป็นความรักที่ค่อนข้างมีระยะทางด้วยแหละนะคะจากที่อาจารย์เห็นจากในตัวไพ่นะคะ รอวันที่จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณสองคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันนะคะหรืออยู่ไกลกันถึงต่างประเทศอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่สามไม้นั่นเองนะคะแต่ก็ต้องใช้ความอดทนนะคะในการที่จะรอหรือการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยในกรณีนี้นะคะก็คือ Queen of Cup ด้วย ไพ่ใบนี้ เป็นการที่ผู้หญิงชาวราศีมังกรนะเวลามีความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะรู้สึกว่าถ้าถามว่าคุณรักเขาไหม คุณรักเขานะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบสับสนกังวลอยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นด้วย นะคะนะทำไมรู้สึกแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า มันมีความกังวลสับสนอาจจะเกิดจากการที่คุณนั้นไม่สามารถไว้ใจใครได้ 100% เหมือนเดิมแล้วความรักในอดีตนั้น มันเคยเจ็บช้ำมันเคยไม่สมหวังมาก่อนคุณจึงเกิดความระแวงระวังมาก่อนนะหรือว่าคนรักนั้นเคยทำให้คุณเสียใจเคยนอกใจคุณมาแล้วคุณจึงไม่สามารถที่จะแบบว่าคลายความกังวลหรือว่าคลายความสับสนนั้นไปได้ 100% นั่นเองนะคะ แต่คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลในเรื่องอาหารการกินมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนหรือทำกับข้าวไม่เก่งคุณก็พยายามฝึกฝนพยายามดู YouTube พยายามดูช่องรายการอาหารเพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้มีเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจังหวะเพื่อที่จะได้มัดใจแฟนหรือว่าสามีนั่นเองนะคะและต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมังกรไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้แฟนหรือว่าภรรยานะคะที่เป็นคนว่านอนสอนง่ายเชื่อฟัง นะคะเหมือนอยู่ในโอวาทของสามีเหมือนเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณนะและเธอดูแลภายในบ้านดูแลคุณดูแลลูกถ้ามีลูกด้วยกันนะได้เป็นอย่างดีด้วยแต่เธอค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวนะคะเธอมีความรู้สึกกังวลสับสนกังวลใจได้ง่ายนะคะถ้าคุณ ไม่ได้วอกแวกไม่ได้มีเล็กมีน้อยอะไรเงี้ยคุณควรที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเธอด้วยนะคะก็แค่นั้นเองนะต่อมาเป็นไพ่8ดาบ ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีมังกรนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอาการอึดอัดใจหรือมีเรื่องที่เก็บกดเอาไว้อยู่ในใจภายในใจคนเดียวและก็ไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้ด้วยนะคะหรือว่าจะปรึกษาหรือจะพูดไปแล้วกลัวความลับจะรั่วไหลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณเลือกที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเองจึงเกิดอาการแบบเหมือนเป็นคนเก็บกดนิดนึงนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะและเกิดอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกด้วยบางทีนะ คุณยอมทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คนรักของคุณนั้นชอบ นะคะมันเป็นการจำใจ ทำใจอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบแต่ก็จะต้องมาได้ทำอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนการจำใจจำยอมอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาอาจารย์ขอเตือนชาวราศีมังกรทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยไม่ควรที่จะไปเซ็นเอกสารสัญญาโดยเฉพาะการค้ำประกันหรือเอกสารสัญญาอะไรที่ไม่มีความยุติธรรมกับคุณไม่ต้องเซ็นเลยเพราะว่ามันจะนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้เลยนะถือว่าอาจารย์เตือนแล้วนะโอเคนะนี่ก็เป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรส่วนมากนะก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมราศีมังกรราศีธาตุไฟ ราศีธาตุลมแล้วก็มีราศีธาตุน้ำด้วยนั่นเองนะคะ โอเคนะ ก็จะมาสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรเลยนะคะ3ใบนะ4ดาบสเตน6ดาบนะคะไพ่สรุปนะตรงไปตรงมาเลยไพ่ใบแรกก็คือไพ่เกี่ยวกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้นนั่นเองในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะบล็อกกันเพราะว่าเบื่อที่จะฟังคำโกหกเบื่อที่จะฟังคำแก้ตัวเบื่อที่จะให้โอกาสเบื่อที่จะให้อภัยแล้วนะคะหรือเหมือนจะอยากหยุดพักอยากอยู่นิ่งๆอยากห่างๆกันสักพักหนึ่งไม่ได้หมดรักสักทีเดียวนะแต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะจึงเกิดการบล็อกกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่จะตกงานด้วยนะชาวราศีมังกรนะคะยังไงถ้ามีงานทำอยู่ก็ขอให้ทนทำไปก่อนให้ผ่านช่วงเดือนกรกฎาคมไปก่อนนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สเตนเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีมังกรเป็น working woman นะคะมีความอ่อนนอกแข็งในมีความอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็ถือว่า เป็นไพ่ที่ดีสำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรนะและก็สามีหรือว่าแฟนให้ความเกรงกลัวเกรงใจจะทำอะไรก็ตามรู้สึกเกรงใจจังเลยอะไรประมาณนี้ และผู้ชายชาวราศีมังกรคุณจะเชื่อฟังคุณจะเขาเรียกว่ากลัวแฟนกลัวเมียอะไรประมาณนี้นะคะจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ต้องปรึกษาภรรยาหรือปรึกษาแฟนก่อนนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่6ดาบ ไพ่ใบนี้นะคะเหมือนว่าคนที่มีครอบครัวแต่งงานด้วยกันมีลูกด้วยกันแล้วเหมือนลงเรือลำเดียวกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์คุณสองคนจะต้องร่วมฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันให้ได้นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมีปัญหาภายในครอบครัวอยู่ไม่น้อยนะอาจารย์อ่านตรงๆเลยนะอาจารย์โกหกไม่เป็นนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีมังกรไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ